เดี๋ยวพี่น้องเสียพ่อเสือ
เอาเหนียว
อาปากมากันนะ
เอาหน่วยนี่นี่มันจะเกี่ยงเหนียว
มันบ่มีแขวยำ
กิน มันสิเสียน้ำใจผู้คนเอามาให้กิน
โอ้ยเนาะ
มันมีแขวว่าเบิ่งแขวมันนี่แบบไง
พอละพอละห้ากูอยากน้ำหากินมึงไง มันไม่ยากเลยไปขี้กิน
กินแบบไหน
ผู้เออกมาให้กับจังแมนเนาะ
มันไม่ยากเลยไปขี้กิน
กินแบบไหน
กินยังไงล่ะ
เนี่ย
กิน
ปาดความสามารถไง
เอาแซ่บบ่ล่ะ
เอาพูดเอาเอา
อ้าวกินเสย
แค่บอกว่า
ฮะ
แค่บอก
แซ่บอยู่ขี้ตีนมึง
มา
เอามาดีๆให้น้องได้แบ่ง
เราก็ได้เที่ยวกินไปแบบนี้
ปากเอา
ขนาดพ่อใหญ่แหลมยังกินขี้ตีน
ปากว่าเก๋ โอ้ยปากมันมาขึ้นดากไก่แท้
แม่
เอาจังสี่เอาจังสี่อุ้มลูกตามเมียจังหวัดได้เก๋เป็นลูกหน่อยจังหวัดนั่นแหละ
อะ
อุ้มลูกตามเมีย
เป็นลูกแล้ว
ใครเป็นลูก
เออ
แม่เห็นว่ากูมีแขวเป็น
ว่าจะ
ไป
ลูกเลย
ว่าจะอุ้ม
แม่พาลูกหนีเด้
เออเออ
แม่พาลูกหนีดาวันนะ
ไม่อ้วนไหม
ไอ้
เออมา
เออ
อุ้มเมียตามลูกมา
เอออุ้มลูกตามเมีย
เดี๋ยวผู้ใดจะเป็นผู้อุ้ม
กูได้สิอุ้มอีใหญ่ๆน่ะอุ้ม
อีดาวัน
เอา
เรื่องราวเศร้าๆของชีวิตหนุ่มสาว
ขึ้น
คนเฮาย่ำอยู่ย่ำย่ำมักย่ำหักกันเนาะเบอร์เนาะ
หยุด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 
แมนแมน
น้ำต้มผักก็ว่าหวาน
บรรยายเนี่ยบรรยายบรรยายบรรยาย
ใช่
ฮะ
บรรยายไป
น้ำต้มผักก็ว่าหวาน
เอาขึ้น
เมื่อความรัก
จืดจาง
มันเริ่มสุกงอมเขาก็ได้แต่งงานกัน เป็นคู่ผัวตัวเมีย แต่สุดท้ายอยู่น้ำกันไปมาชีวิตมันผสมหวังดำ มอเขามอหนึ่งว่าท่านดำ
ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน
อุ้มเอาลูกแล้วอุ้มเอาลูก
อุ้ย มันคือลิงจีบังไฟ
โอ้ยลูกหนุ่มตาม
อุ้มลูกน้อย โอ้ย
เอาคืนไหมคืนไหมกูหลงคอยลูกลงมาแล้ว อย่าให้ดูหลายให้จิแม่มึง อย่าให้ เอาพี่จังหวะเนี่ย
ปล่อยเอาลูกสักตัว
กลับมาเถิดคุณใจ พี่ให้อภัย แม่หน้ามน ลูกหนึ่งมึงให้แม่ไม่ยังกระดอกกระเดียก
ขาหักไว้บาดเนี่ย
ให้ก็มีจังหวะจากคนนะแม่ห่วย ให้แม่ได้กูที่
เอา
คนที่ได้ยินดีเพลง
มีจังหวะแบบไหน
เอาคืนไหม
เอาขึ้นไหมให้แบบนี้จังละ
มีจังหวะก็นั่น
เออ
มาบอกกันที่แรกเนาะ
ไปไปให้ไหม
คุณไปนั่งลงไห้อยู่หมองเก้าผุด
ให้มีจังหวะ
เออ
จะโคตร เอาเงินในหนังพ่อแหลม พ่อแหลม
แล้วบอกดอกเราผ่านบังไฟมาแล้ว
เออ
ขอบคุณครับ รักนะจุ๊บจุ๊บ
ลูกน้อยลอยตา
สืบตามหา แก้วตา ของพี่ กลับจากงาน เมียทางบ้าน มึงให้แม่ให้พ่อมึงนี่
เอาให้ไม่จังหวะเนาะ
มันมีจังหวะจากโคตรเลยเนาะ
อันแกมันเลี้ยงมากอันผู้นักร้องนี่ก็ได้
ธรรมดา ไอ้ธรรมดาไง
อะ
ไอ้ธรรมดาธรรมดา
ให้ธรรมดา
เป็นแต่สงสารเป็นแต่ก้อนให้เงินให้ทองในแม่ละละ
ก็บอกก็บอกบอกกันที่แรกมาเจ้าก็เลย
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีเจ๊เจ๊
โอ้ก็เลยเมื่อยเลย
เหยียบปาก เหยียบปากกัน เอามามาดีๆเอาออมลูกน้อย
อุ้มลูกน้อย
เออให้ให้เป็นแต่คนสงสาร มา
จบบนอ้อเพียงนี้
ว้า ว้า
เออให้มันก็คือได้ไหมล่ะ
ว้า
แต่ว่าให้ให้แบบธรรมดาเด้
เอาให้จบ เพลงเก่า
ว้า
นังว่า
ว้าธรรมดา
น้อยกลอยตา
ว้าธรรมดา
สืบตามหา
ว้า ธรรมดา
แก้วตา
ว้าธรรมดา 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 ว้าธรรมดา
อันผู้ร้องก็บ่ฟังหยังเลย เขาธรรมดาธรรมดาอยู่บ่ได้กันเลย
บ่ ข่อยเงินเจ้าอยู่เด้
เงินแบบใด
ร้องใส่ได้เสียนี่
เอาเสียเงินหยังเจ๋อยู่นำกันมาจากปี
มึงมาใหม่มึงอย่าแต่มา แล้วมาดึงกูลง มึงเห็นดิ
บ่ดึงสิไปลงสิไปบ่ดึงลงสิไปใส่มันเหมือนต้นแล้วนะ
เจ้านั่นละเหยียบเขาไว้อยู่เดียวนี่คือเจ้าหันละหันน่ะ
มึงให้แม่ให้พ่อมึงมึงให้ว่าไง
เอาก็บอกเขาว่าอูแวธรรมดา
เจ้าบอกว่าอย่างไรมาหัน
บอกว่าให้ธรรมดาธรรมดาไปเถอะ
แต่มันก็ว่ามันมาจากไหนมาหันมาแนว
โอ้โหเมื่อย
มันมาอย่างไร ธรรมดา ธรรมดา
เป็นตะคนหายเงินไหนท้องเป็นตะรู้ตัวนั่นแหม่เป็นคนหัวลูกย้อนแหม่
โอ้ย
เฮ้ยเปลี่ยนเพลงซาฝนเดือนหกฝนเดือนหกเสียว
คนหนึ่งหก
เออ
โอ้ยคนเรียนหกนี่มันต้องมีน้ำครับป้าพาดิขอว่ามา
นั่งก็ต้องมีน้ำกับฟ้าผ่าพร้อมตอนนั้น
เอาเอาเอา
ไปไปเตรียมอุปกรณ์น้ำกับฟ้าผ่าผู้ใดสิเป็นน้ำ
เฮ้ย
เออใครสิเป็นผ้าผ้า
ไปไปหามา
มามา
มันต้องมีอุปกรณ์ขึ้นมาน่ะเพลงทุกเพลงถ้าอยากให้สมจริงดูแล้วออกผลงานออกมาดีมันต้องมีอุปกรณ์
ต้องมีอุปกรณ์ ใช่
เออ
เห็นว่าพ่อหน้าจมมาเรียนตลกพ่อพากันมีอุปกรณ์การแสดงเลยเพราะนั้นต้องเตรียมมา
เออ มันต้องเตรียมอุปกรณ์
เออ
คนหนึ่งหก
แมน
เสียงฟ้า
เสียงฟ้ามันต้องมีเสียงฟ้ามันต้องมีลม
ฟ้าแล้วมีลมมานะ
เออ ลมมามันต้องมีฝน
มีน้ำ
เขาเรียกว่าเป็นส่วนประกอบของ
ฝนเออฝนมาต้องมีฟ้าผ่าพร้อม
เป็นส่วน
เพลง
แมน
แมน
ส่วนประกอบฝนมาดนตรีมา
เออ
เออ
เออ ไปไหมละผู้ใดสิเป็นฟ้าเป็นฝนผู้ใดสิเป็นลมมา
มา
เออ
มันมันมันมีอันนี้นั่นเด้
ไม่หยัง
นี่ยัง
เมฆ
เออมีก้อนเมฆพร้อมที่ไหน
เออ
เออ ยังมายังนักร้องมามานี่นักร้องมานี่
โอ้ที่บักที่ดา
มา
จะเข้าไป
ที่บักที่ดา
มานี่พอมานี่ จะเป็นนักร้อง เออ
บทเด่นหก
ฝนเดือนหก ฝนเดือนหกมันขึ้นยังไงเอา
ไป
อะ
มามาผลเด่นหกมา
ได้บอลมันวางไหน
ฮะ
มันวางไหน
เป็นต้นมาเนี่ย
อย่างเขา
โอ้ได้อยู่
เพลงเก่าๆ
เด้อมันต้องมีเสียงกบพร้อม
มีทั้งกบ
เออเดี๋ยวสิเป็นกบให้เด้อเดี๋ยวอาจารย์เอาไหมเอาไหมเอาไหม
แม่น
มันต้องมันมันต้องมีกบเดี๋ยวเดี๋ยวคอยเดี๋ยวคอยสิเป็นกบให้เอออันนี้คือลมกับฟ้าผ่า
อย่างเข้าเดือนหก
เออ เดี๋ยวก็บ่ฟังหน้าฟังหลังได้นี่ก็ได้
หอดบ้านหอดบ่
สิพาเรียนร้องฝนเดือนหกเจ้าเป็นนักร้องเด้อพอเด้อเออ
อ่า
มันต้องมีกบมันวะ
ตัวเป็นกบเด้อ
ครับ
ตัวเป็นกบเด้อ
ครับผม
แมนแมน
เอ่อเวอร์เป็นเป็นลมกับฟ้าผ่าเด้อเออ
อันนี้ อันนี้ก็เป็น เป็นกบ เป็นกบเด้อ
เกนี่ต้องมี เมฆมาก่อน
ใช่ละผู้ใดเป็นเพก
ฟ้าเมฆสลัวมันบ่พ่อพ่อฟ้าฝนขึ้นมาแล้วมันสิ
ผู้ใดเป็นเพก
อะ
ผู้ใดเป็นเพก
เกสิเป็นเมฆให้เอาอาจารย์ดนตรีมา
เนี่ยเนี่ย เออเอา
เอานักร้องยินดีบุญยังมาเดี๋ยวก็ตะบุญหันใส่กล้องเท่านี้
แล้วเราไปเยอะทุกคน
เอาเมฆมาเมฆมา
เมฆโปรย เออ
อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำกบมันก็ร้องอึมงำและมองไปทั่วท้อง ฝนตกทีไรคิดถึงเหมือนใจน้องพา
ตกแล้วตอนนี้ฝนตก
อบอบเค กูเหยียบปากมึงเดี๋ยวนี้เนี่ย สุกเอาความจริงความจังโคตรมาเล่นน่ะนะ
เออมันก็ต้องมีน้ำมันต้องมีเมฆลอยมา
โอ้ ย
มันก็ต้องมีน้ำมันตกฝนละนะ
เออ
มันผิดตรงไหนอ่ะ
มันแย่งกันได้ดิ
บ่ได้เจ็บเอาไหมเนี่ยเอาไหม
แมน
ว่ากันว่ากันบ้างไหน
เอาไหม
เอามันก็
มีเมฆ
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 อ่า
มีฝน
เมฆกลับมาแล้ว
มีฝน
เออ
มีเมฆมีฟ้าผ่า
เออ
เออ
เอาลองไปเรื่อย
ฟ้ายังมาท่านมาเลย
ว่าท่านหอนหมองฟ้าพาย
อย่ามาหดกูแม่กูสิไข่
เออ เอาฝนตกเนาะ
ว่าคำหยาบเลยก็
ฝนตกเนาะพ่อฝนตก
ฝนอยู่ใส่บ่เป็นน้ำเลย
ใส่หมวกใส่หงอกพ่อเอาเอาไหมเอาไหมพ่อ
เอามาไหม
เออ
นั่งดนตรีจะนั่งไปเครียด
หันหน้าใส่กล้องหันหน้าใส่กล้องได้ไหมเนาะ
หันหน้าไปหันหน้าไป เมฆมา
อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำกบมันก็ร้องงึมงำนั่งงมใจสู้ท้องนา ฝนตกทีไร บ่ร้องแม่แต่สิร้องเมื่อร้องเอาใส่ยศ
ลงมาแล้วลงมาแล้วฟ้า
มันของจริงกับของจริงโพด
ไม่อยาก
เปียกกับเปียกอีนี่มันบ่สมมุตินี่นี่แม่
เอาเขาว่าพ่ออยากลองผมมันมันต้องเวอร์ชันมันต้องมาเตรียม เสพบลองสิ
พ่อแหลม พ่อแหลม
เอาเดี๋ยวสิลองสู่ฟังกันเอา
แกล้งกันได้นี่
พอได้แกล้งเดี๋ยวผมสิเป็นผู้ลองเองอาจารย์เอามา
พ่อแหลม
ฟังเป็นกบไผ่ปะเนี่ย
เอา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 
เอาเฮ็ดผมไปเขาเถอะเอา